อ่าสวัสดีค่ะ นี่ก็อยู่ในช่องหวยลาวนะคะ ในวันที่สิบเก้าเนาะ อ่ะหวยลาววันที่สิบเก้าออกกันแล้วนะคะ ออกผลกันที่ อ่า แปดหกเก้า สามสองเนาะ แอดก็ ขออภัยนะคะ แอดเลือกให้เพื่อนๆที่ สามหนึ่งเนาะ ไปออกสามสองนะคะ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ สามหนึ่งมันยังอยู่อ่าสามสองมันยังอยู่ในชุดนะคะ นี่นะคะ สิบชุดนะคะ ติดที่สามสอง ส่วนในชุดที่ แอดให้เพื่อนๆติดไว้คือวิ่งนะคะ วิ่งแปดเก้าศูนย์หนึ่งไม่มานะคะ ไปมาอยู่ที่หลักร้อยนะคือเก้านะคะ เก้าอยู่ที่หลักร้อย ส่วนแปดไปอยู่ที่หลักหมื่นเนาะ เห็นไหมคะ เนี่ยไปอยู่หลักหมื่นก็คือแปดนี้นะคะ ส่วนเก้านี้มาอยู่หลักร้อย ส่วน หลักสิบกับหลักหน่วย เราไม่ติดนะคะ เนาะแต่เราถูกในชุดคู่นะคะ ชุดคู่เราเข้ากันที่สามสองนะคะ แอดไปเลือกในชุดที่สามหนึ่งให้เนาะ ขออภัยนะคะ อ่ะ เราถูกกันไปนะคะ มา เราจะมาดูกันในวันที่ อ่า พฤหัสสิบเก้าเนาะ ศุกร์ยี่สิบ เสาร์ยี่สิบเอ็ด พุธยี่สิบสอง พฤหัสยี่สิบสามนะคะ เดี๋ยวไปดูในวันที่ยี่สิบสามกันเลย อ่าหวยลาวพิเศษนะคะในวันที่ อ่านะคะยี่สิบสามทับหกสามเนาะ อ่ะ ในชุดนี้นะคะ เราจะติดเลขนะคะในชุดนี้ อ่ะจะมีในชุดนะคะ สิบชุดเหมือนเดิมเนาะ สิบชุดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าจะมีเลขอะไรมั่งเนาะในสิบชุดของหวยลาวนะคะ อ่ะเลขแรกนะคะที่เราจะมีก็คือ ห้าสามนะคะ ห้าแปดนะคะ ห้าเก้านะคะ และห้าสี่นะคะ อ่ะนี่จะเป็นในเลขชุดแรกนะคะสี่ตัว ห้าสี่แล้วก็อีกชุดหนึ่งนะคะ อ่ะสามแปด นี่จะเป็นชุดแรกนะคะ ห้าตัว เหลืออีกชุดห้าตัวหลังนะคะ อ่าจะมีชุดแรกคือห้าสาม ห้าแปด ห้าเก้าห้าสี่และสามแปดเนาะอ่ะมาอีกตัวหนึ่งนะคะ สามเก้า สามสี่ แล้วก็ แปดเก้า แปดสี่ และศูนย์ห้านะคะ อ่ะ นี่ จะเป็นสิบชุดนะคะของหวยลาว พิเศษนะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในชุดคัดเนาะ แอดจะให้ในสามตัวนะคะ เนาะที่น่าจะมาเนาะ อ่ะ ในงวดนี้นะคะ จะมีกันอยู่ที่ สาม เก้า สี่นะคะ อ่ะ วิ่งนะคะ ในชุดวิ่งจะติดกันอยู่ที่ สาม เก้า สี่เนาะ แอดจะใช้ปากกาสีชมพูนะคะในการนั่น แอดคิดว่าจะมีในชุดนี้นะคะ จะติดกันอยู่ที่ สามเก้า สามสี่ สามห้า อ่ะ นี่นะคะ จะติดกันอยู่ที่นี้นะคะ อ่า ขอเปลี่ยนสีนิดนึงเนาะ สีชมพูมองไม่เห็น อ่านะคะ ความเป็นไปได้นะคะ ที่น่าจะมานะ ในชุดนี้นะคะ ของลาวพิเศษนะ ห้าสามสามเก้า ห้าแปดสามสี่นะคะ อ่ะ เราเลือกแค่สี่ชุดนี้นะคะ พอ อันนี้จะเป็นชุดเด่นนะคะ เด่นสามรองเก้าเนาะ อ่า เดี๋ยวเราจะไปชมสูตรอื่นกันต่อนะคะ แอนก็จะรีบทยอยลงเยอะๆนะคะ เพราะว่ามีเวลาดูหลายวันอยู่เนาะ แอดก็จะทยอยลงนะคะ อ่า ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามนะคะ กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์นะคะ ถ้าชอบก็แชร์ไปเลยนะคะ แบ่งปันกันไปนะคะ ให้เพื่อนๆท่านอื่นได้รับชมนะคะ กับคลิปวิดีโอของหวยลาวพิเศษนะคะ ของในช่องแอดนะคะ ก็แบ่งปันกันไปนะคะเพื่อนๆ อย่าไปเก็บไว้คนเดียวนะ นะคะ แบ่งโชคแบ่งลาภก็ได้กุศลนะคะ อ่ะ เพื่อนๆท่านอื่นเข้าได้มารับชมก็จะได้บุญกันไปนะคะ นั้นแอดจะลาคลิปนี้ไปไปตามที่เราสูตรหนึ่งกันนะคะ สวัสดีค่ะ